สวัสดีครับสวัสดีครับ ภาษาอะไรครับ
งงงง เฮ้ยเอาละเอ๊ะ
Lokata nikude truka lekurikni no koramotrame kara.
เฮ้ยเงียบว่ะ
ญี่ปุ่นจีนหรืออะไร
Lakatarani dokota metramuku.
โอ้พี่กันคนดังครับขอของหน่อยได้ไหมครับ
จบแล้ว
เฮ้ย
จบแล้ว
คนรู้จักมึงด้วย
ครับขอของหน่อยได้ไหมครับ
เรียบร้อยครับผม
โอ้พี่อีซูซู
ไอ้เหี้ย
กันเนบุเรกุมโตเตบุกระปาตรเนกระปาตร
รับเดเนตของข้างเสาไฟ คาร์เตอร์ครับ รับเดเนตของข้างเสาไฟครับคาร์เตอร์ครับ
ลากาตาระ
อาการะตะ
องตรึงโมกรมาตึงกระมิโก องตรามากิงมันกู ฮะ
เซมาจุก
ฮะ
ลากเดรามุ โครา
เงียบประ
ฟารา
โตติกระกระ
โลโกเน ลักอันอาบาราคาตรโมอาดิโลตราคาเด
โอ้จะมาอะไรนะ เงียบ
ลักวันเนี่ยกระโมตาเนี่ยตัวแองกุตรา
ประกันครับประกันครับขอของเนี่ยได้ไหมครับ
ลูกกิตมูแต่เรื่องกระตันนี่กูนะ
เออคุยภาษาเนี่ยหน่อยมานี่
รับตัวในของหน้าเสาไฟครับบังรับตัวในของครับ เอ้ยรับตัวในของหน้าทางครับบังรับตัวในของครับ โกกันครับ โกกันครับ ตกไปกี่จบ โอ้ รับโดเนทของหน้าคลังครับ รับโดเนทของคลังต่อไปครับ
และก็ตัวเด็กตัวในการทารมนะ และก็ ตัวปูตาโมตะ
รับโดเนทของหน้าคลังครับ
เต
โอ้จะเออขอของนะครับ การ ขอ ขอของหน่อยได้ไหมครับ
จิกา จิกา
โอ้
โอ้จะขอจะของเหมือนเขามันจะนั่นน่ะแล้วแล้ว
ตัวตัว
ก็จะพูดจะบอกน้องมัน จะพูดจะน้องมันจะจะน้อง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  ว่าจะอะไรเงี้ยนะครับน้อง
Lokano to la tu ramo ta nikuta mutra mu
ให้เดานะ เขาน่าจะบอกว่า เอิ่ม นายอยากดักเองช่วยไม่ได้ มั้ง
Ula ula
ให้เดาเขาพูดอะนะ
เนี่ยก็ตัวมาโลโก้แหละยกส่งมิตรมิจอ
พี่พูดภาษาไทยได้ไม่ใช่เหรอ ผมว่าผมเคยได้ยินเสียงพี่อยู่นะ คนไทยเนี่ยแหละ
น้ำตาไหล พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเหี้ย พอแล้วพอแล้วมา โอเคนะครับสำหรับพูดจาภาษาเทพ อี พี แรกก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะฮะก็ไม่ไหวแล้วน้ำตาเล็ดแล้วแค่นี้นะครับผมนะถ้าอยากได้ อี พี สองเนี่ยขอห้าร้อยไลค์ก็พอนะครับผมนะสามารถติดตามได้ที่เฟซด้านล่างเลยนะครับผมนะฮะถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ